เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปวิ่งบนชายหาดหัวหิน ยังไม่เคยวิ่งบนหาดทรายนะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองวิ่งดู ว่าเป็นยังไง นี่ผมก็ใกล้ถึงหาดแล้วนะ ไม่รู้ว่าน้ำขึ้นหรือเปล่า ผมว่าก็พอวิ่งได้อยู่นะ ไปตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะ พร้อมวิ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยดีกว่า ไป ทรายก็ค่อนข้างที่แบบมันก็เป็นพื้นแข็งๆนะ ผมว่ามันก็พอวิ่งได้อะมันไม่ได้แบบเป็นทรายแบบนุ่มๆอ่ะ แต่มันก็จะมีแบบเปลือกหอยนะ มันก็ต้องระวังหน่อย เดี๋ยวลองวิ่งเลยเดี๋ยวว่ามันเป็นยังไง ไป แต่เปลือกหอยนี่ค่อนข้างเยอะนะ คือแบบต้องวิ่งระวังอ่ะ ผมว่ามันก็รีแลกซ์ดีนะ คือวิ่งไปแล้วก็ดูแบบดูบรรยากาศทะเลไปอ่ะ มันก็ดีเหมือนกัน วิ่งได้สบายอ่ะ ถ้าเป็นถ้าไปโดน พื้นที่แบบที่มันช่วงที่มันนุ่มหน่อยอย่างเงี้ย นุ่มอย่างเงี้ย มันก็จะกินแรงเราเยอะนะ แต่ถ้าไปเจอพื้นแบบ พื้นทรายที่มันมีความแข็งบ้างอ่ะ ผมว่า โหนี่สบาย เหมือนเหมือนวิ่งสนามหญ้า หาดมันก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะเนี่ย โอ้ถ้าแบบถ้าใครอยู่แถวหัวหินนะ แล้วตอนเช้าอยากจะมาวิ่งบนชายหาดนะ ก็วิ่งได้เลย โอ้ดี เนี่ย ถ้าเจอพื้นทรายที่มันนุ่มแล้วมันก็จะแบบ มันก็จะกินแรงเราเยอะนะ จริงๆหาดมันก็ไปได้อีกนะตรงนู้นเลยแต่ว่าสุดแค่นี้ก็ได้นะ มันก็ได้ระยะไกลพอสมควร ผมว่าถ้าใครมาวิ่งตอนเช้าเนี่ยหรือว่ามาเดินเล่นเนี่ย ก็ work เลยนะคือบรรยากาศดีแล้วก็ เดินเล่นได้สบายวิ่งก็แบบวิ่ง jog ๆได้อะ แล้วเราก็จะเจอบางช่วงที่แบบ พื้นมันเอียงอ่ะ ก็วิ่ง jog เบาๆไปไม่มีปัญหาอะไร บางช่วงน้ำก็ขึ้นนะ เราก็ต้องเดินบ้าง เดี๋ยวน้ำมันกระเด็น การวิ่งบนหาดทรายมันก็เหมือนเรามาวิ่งแบบ easy run อ่ะวิ่ง relax อ่ะ วิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ชมบรรยากาศ อย่างเงี้ยโอ้โหมัน relax มากเลยนะ ผมมองเห็นข้อดีของการวิ่งบนทรายนะ หรือว่าบนหาดทรายอ่ะ ผมว่าบนหาดทรายมันช่วย support อ่ะ มันช่วยลดแรงกระแทก เหมือนไกลๆทางนู้นนะ จะมีเจ้าถิ่นอยู่สองตัว มันกำลังขุดอะไรก็ไม่รู้นะ เราเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงนะ เราไม่รู้ว่ามันน่ารักสำหรับเราหรือเปล่า วิ่งมันไม่ทันด้วยนะ โอ้ โอ้ย relax relax เป็นวัน easy run ที่แบบโอ้ได้ทั้งบรรยากาศ แล้วความสบาย ผมว่าหาดทรายตรงหัวหินเนี่ย คือมันมันก็วิ่งได้สบายนะเพราะว่ามันมีบางช่วงที่มันแบบมันก็แบบนุ่มบ้างอะไรเงี้ยบางช่วงมันก็ มันก็แข็งแข็งอะวิ่งได้สบาย รีแลกซ์หน่อยแล้วก็เดินลุยน้ำบ้างนี่ เมื่อกี้ลืมวัดว่าระยะทางที่ผมวิ่งมันเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะวัดจากระยะตรงนี้กับ ที่ผมวิ่งไปตรงนู้นดีกว่า ก็เดี๋ยววัดเลยดีกว่าว่ามัน มันเท่าไหร่ตอนนี้มันนี่ สี่กิโล สี่จุดห้า เดี๋ยวเราวัดกันเลยเดี๋ยวว่าหาดที่ผมวิ่งอ่ะมันระยะทางเท่าไหร่ผมเชื่อมันก็ มันก็ไกลอยู่นะระยะมันได้อยู่อ่ะ โอเคผมวัดระยะทางเท่านี้ก็พอนะ จริงๆมันไปได้อีกนะตรงนู้นเลยอ่ะ มันไปได้อีกตรงนู้นเลยอ่ะ แต่ว่าเอาแค่นี้พอก็ เมื่อกี้ สี่จุดห้า ใช่ป่ะตอนนี้ผมวิ่งมา ห้าจุดเก้า ก็ประมาณ โลกว่าๆโลไก่โลสี่โลสี่ร้อยเมตร โหก็ถือว่า ได้ระยะอยู่นะ เพื่อนอาจจะสงสัยว่าผมอยู่ช่วงหัวหินไหน คือ ผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าผมบอกได้ว่า ผมพักอยู่ที่อยู่ที่ไหนก็คือผมพักอยู่ที่โรงแรม Avani ตั้งใจไว้จะวิ่งสิบกิโลก็เดี๋ยว วิ่งต่อให้ครบเลยดีกว่า อีกไม่กี่รอบเอง นี่ก็เกือบจะร้อยเมตรสุดท้ายแล้ว ก็วิ่งเสร็จเรียบร้อยสิบโลบนหาดทรายเป็นการวิ่งครั้งแรกของผมด้วย ก็โดยรวมนะ การวิ่งบนหาดทรายเนี่ยผมว่าไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้ ตีนเปล่าวิ่งได้เลยเพราะว่าพื้นทรายมันค่อนข้าง support อยู่ แล้วก็ สภาพพื้นทรายเนี่ยก็ ผมว่า โดยรวมมาดี โดยรวมก็คือแบบบางบางช่วงมันก็มันก็มีแข็งบ้างบางช่วงก็มีแบบ มันแบบนุ่มยวบไปบ้างก็มีแต่ว่าโดยรวมอ่ะก็จะแบบ วิ่งได้สบายวิ่งทำความเร็วได้ด้วยนะคือ วิ่งเพทห้ากว่าๆได้เลยอ่ะ และอีกอย่างก็คือ ทำไมผมบอกว่าทำไมวิ่งเท้าเปล่าได้ก็เพราะว่าพื้นทรายมันช่วย support เรา มันก็เหมือนใส่รองเท้าดีๆนี่เองอ่ะ อืม ข้อดีอย่างที่สองก็คือบรรยากาศ โอ้บรรยากาศดี ใครที่แบบอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศวิ่งนะก็ หรือว่า ใครที่มาเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะมาวิ่งอ่ะผมว่าวิ่งได้สบาย คราวนี้ ข้อดีของมันรวมๆก็คือแบบมันก็ประมาณนี้แหละ บรรยากาศดีพื้นทรายมัน support แต่ข้อเสียก็มีผมไม่เรียกมันเป็นข้อเสียดีกว่าผมเรียกว่ามันเป็นข้อระวัง ข้อระวังข้อแรกนี่ก็คือแบบ เศษเปลือกหอย คืออันนี้ก็ต้องระวังหน่อยนึงเพราะว่ามีบางช่วงที่แบบมีเศษเปลือกหอยก็ค่อนข้างเยอะ คือถ้าผมเจอเศษหอยที่มันเยอะอย่างเงี้ยผมก็เลือกที่จะเดิน แต่ว่า มันก็มีช่วงนิดเดียวนะที่แบบมันมีเยอะเหมือนกัน แต่ว่าไอ้หาดที่เราวิ่งเนี่ยช่วงมันค่อนข้างกว้างพอสมควร มันก็แบบสบายหน่อย เราก็สามารถเลือกทางที่มันไม่ค่อยมีเปลือกหอยได้ อันนี้ก็เป็นข้อระวังนะ คือเรื่องเปลือกหอย ข้อระวังข้อที่สองก็คือ มันจะมีบางช่วงที่มันเป็นพื้นเอียงอ่ะ พื้นทรายมันเอียงๆอ่ะ เนี่ยต้องระวังช่วงข้อเท้า ต้องค่อยๆวิ่ง แล้วก็ช่วงที่แบบพื้นมันยุบๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็ต้องระวังหน่อย ค่อยๆวิ่งจ็อกไปเรื่อยๆ ก็ ถ้าวิ่งจ็อกไปเรื่อยๆ โดยรวมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ วิ่งได้สบาย ก็มีประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเพื่อนๆกังวลเรื่องเปลือกหอยนี่นะ เพื่อนๆสามารถเอารองเท้ามาวิ่งได้นะ วิ่งบนวิ่งบนหาดได้ เพราะว่าผมเห็น ผมเห็นมีพี่ๆอ่ะเขาวิ่งกันอยู่ แล้วเขาใส่รองเท้าอ่ะ เขาก็วิ่งได้ ถ้าเพื่อนๆไม่กังวลแบบว่ารองเท้ามันจะเละเทะ หรือว่าต้อง แคะทรายออกจากรองเท้าอะไรเงี้ย ก็ใส่ได้เลย ระยะทางโดยรวมก็ถือว่ากำลังดีเลยนะ ประมาณ โลกว่าๆเลยอะ ผมว่าถ้าวิ่งแบบเอาแบบสุดๆนะ แบบว่ายาวๆผมว่ามีเกือบสองโลกว่า อันนี้ก็เป็นโดยรวมคร่าวๆ ของการวิ่งบนหาดทราย ครั้งแรกของผมเลยนะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย